มาวันนี้เรามา ทำต้มยำปลาช่อนนากันนะครับ ได้ปลาช่อนนามา3ตัวแล้วก็มาต้ม ต้มก็ต้มแบบลาวๆครับต้มใส่ผักชีลาว ต้นหอมน้ำปลาร้าแล้วก็ เครื่องปรุงตามที่เราชอบเลย นะต้มยำปลาช่อน ปลาช่อนกะสิ ปลาช่อนนาได้ปลาช่อนนามาเนื้อสวยๆเลย ต้มใส่ผักชีลาวนะเดี๋ยวมากินกันครับลองมา นี่มื้อนี้ก็สิมากินข้าวนะครับข้าวก็มีกับข้าวมีผัดบวบใส่ไข่ไอ้กุ้งจ่อมปลาจ่อมนะครับมันมีเครื่องเคียงกับมีหอมแดง พริก นี่แล้วก็ผักแกล้มนี่เลยมีต้มปลาค่อนาที่เด็ดเลยต้มปลาค่อนาครับ ต้มแบบบ้านๆนะมากินกันนี่พุงปลา มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่ามา เอาสวยจานหนึ่ง วันนี้กินข้าวผัดบวบใส่ไข่ ต้มยำปลาช่อนเอ้ยต้มปลาช่อน ต้มบ้านๆครับต้มบ้านๆใส่ขมิ้นใส่ ผักชีลาวต้นหอมมาเดี๋ยวกินกันเลยลุย นี่ผัดบวบก่อนคำแรก ผัดบวบ ผัดบวบก็ได้บวบบานมา ลุยเลย สดน้ำเหมือนหอนแซ่บดีครับ ปลาจ่อมกุ้งจ่อม ปลาจ่อมกับเครื่องซอยตะไคร้ใส่ นะก็กินหมด
อืม
ใส่ต้นหอมแดงแล้วกับพริกลูกโดด มาเลยลุยเลย
ได้ อืมคำเขา
มา
ใส่บะเขือ กัดเลย อืมบะเขืออ่อนดีค่ะ
ก็อันนี้ครับ ปลาคอ
อืมระวังกลาง
ยำเลย พุงปลา
ใส่อย่างเดียว
ครับ ใส่ปลาคอห่อเลย
อืม จับลงไป
หอม
ผัดบวบ คนกินกระแสบ
อืม
แซ่บอย่าง
คนยังทายกับน้ำลายไหล คนนั่งทายกับน้ำลายไหลไปก่อน เอา
ของบ่ให้กินน้ำเนาะให้ทายให้
โดดลูกโดดพริกลูกโดดเงยใหญ่ๆไปเลย
พริกกะเหรี่ยงนะเนี่ย
พริกกะเหรี่ยงเผ็ดๆนะ
ใส่หอมแดงเข้าไป
นะลุย
ผักแต่ผักเขือนี่แหละ
เราออนอยู่ครับ ต้มปลาครับ สดหอนๆนะ
ปลาคอหน้าเนี่ย
ปลาคอหน้าเดี๋ยวปลาคอหน้ามาจากนครสวรรค์
ปรุงไปเลยแหละ เขาว่า
เขาว่า หอมมาก ผัดบวบอีก น้องไอเขาอยากกินก็แม่น้องไอก็เลยผัดให้เขาเลยอ่ะนี่ ผัดบวบเน้นๆเลยบวบเน้นๆครับ
เขาไอเอิญผัดแตงกวา
น้องไอเอิญพัดนางฟ้า จาก กุ้งจ่อมนี่ก็ได้มาจากวัดโบสถ์ กุ้งจ่อมผสมร้านนี้แถบเดียวอยู่วัดโบสถ์
โรงเรียนกินที่โรงเรียนเขาทำผัดแตงกวาให้เนาะ
ได้มาจากวัดโบสถ์แซ่บอีหลีร้านนี้ ไปเดี๋ยวได้ต้องได้มา เน้นเลยกุ้งจ่อม
เดินอาหารเนาะ
เดี๋ยวก็เขาด่างแซ่บ ไม่เขาเดี๋ยวร้อย หอมผักชี
ถ้ามีผักขะแยงเนาะต้มแบบบ้านเราเนาะ
อืมอืม บ่ใส่ผักกะแยง
อ๋อถ้ามันมีนะ
อืมสามีก็ใส่อะไรหอม
อืม
ครับ
มีผักขะแยงจะใส่
ไข่บวบเน้นๆ อืม อืม